ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POLY X กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยมาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Restaurant Tycoon สอง นั่นเองนะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมากับหน้าตาที่แปลกนิดนึงนะครับว่าทำไมถึงมาเปิดรายการหน้านี้นะครับ ก็อ่ามีคนเนี่ยนะครับถามเข้ามาในช่องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับว่าอ่าอันนั้นทำยังไงอันนี้ทำยังไงนะครับเพิ่มชั้นสองทำยังไง อยากจะปูพื้นร้านเนี่ยต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยนะครับ อี พี นี้เนี่ยจะมาสอนนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เป็นเนี่ยให้ครบวงจรกันเลยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก็กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคนะฮะเมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับเราก็กด play ได้เลยนะครับเมื่อกด play แล้วนะฮะมันก็จะวาร์ปมาที่บริเวณนี้นะครับซึ่งเวลาเราจะโหลดร้านของเราขึ้นมาเนี่ยเราก็แค่เดินมาที่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีแบบเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมอยู่นะครับแต่ถ้าเราไม่อยากจะได้ตรงเนี้ยอยากจะไปเอาที่อื่นก็แค่เดินไปแล้วก็ไปหาตรงที่เป็นจุดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปได้เลยโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่แบบว่าอ่าถ้าคุณมีร้านค้าหนึ่งร้านเนี่ยนะครับร้านอาหารหนึ่งร้านเนี่ยก็แค่กดโหลดแล้วร้านก็จะอ่าผุดขึ้นมานะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอ new ร้านใหม่นะครับเพื่อที่จะเป็นแบบเหมือนกับว่าให้ให้ทุกๆท่านเนี่ยนะครับได้เป็นตัวอย่างเพราะว่าถ้าสมมุติผมเนี่ยนะครับไม่ไม่โหลดร้านขึ้นมาใหม่เนี่ยอะไรหลายๆอย่างผมปลดล็อกไปแล้วเนี่ยมันมันจะเหมือนกับเป็นแบบว่าอ่ามันจะไม่มีภาพให้ดูนะครับอ่ะผมลองกด next แล้วกันนะผมขอสร้างชื่อร้านนะเมื่อมาหน้านี้นะครับเราจะสามารถเพิ่มได้ว่าเฮ้ยเราจะเอาใครมาเป็นแบบผู้จัดการร้านร่วมกับเราหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเรากดเพิ่มใครเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนกับว่าเขาจะจะสามารถมาลบอะไรบางอย่างจากร้านเราได้แล้วก็สามารถมาเพิ่มอะไรบางอย่างจากร้านเราได้อะไรประมาณนี้นะครับจะเล่นคนเดียวก็กด next ไปได้เลยเมื่อมาหน้านี้แล้วนะฮะนี่มันก็จะมีดีไซน์ร้านแบบในรูปแบบต่างๆนะซึ่งทุกๆคนก็สามารถเลือกเอาที่ชอบได้เลยนะครับนี่นะฮะก็แล้วแต่ถนัดนะแล้วแต่ถนัดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกอันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็กด next อ่าเนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ยนะครับก็นี่ร้านก็จะผุดขึ้นมาแล้วนะครับนี่นะก็เป็นหน้าตาร้านนะครับแรกๆร้านก็จะยังไม่ได้ใหญ่มากทีนี้เดี๋ยวขอมาพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับเมนูต่างๆเลยนะฮะนี่เมนูเนี่ยข้างล่างนี่ก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าเมนูนะครับเริ่มจากอันแรกเลยนะครับรูปเครื่องมือแบบนี้แน่นอนว่าเป็นเมนูที่เอาไว้ใช้ในการสร้างนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับตรงพื้นเนี่ยจะสังเกตดูว่ามันจะมีตารางเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมๆนะซึ่งมันจะเป็นตารางที่บอกว่าเราจะสามารถวางของตรงไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เมื่อกดเมนูนี้เข้ามาเนี่ยนะครับตัวคนที่มากินอาหารร้านเรากับอ่าพวกพนักงานเชฟอะไรเนี่ยจะหายไปนะครับแต่จริงๆเขาจะยังอยู่นะแต่ว่าโหมดเนี้ยมันจะมองไม่เห็นเฉยๆนะครับแล้วก็ในโหมดนี้เนี่ยตรงขวามือเนี่ยก็จะมีแบบเหมือนเป็นเมนูให้เลือกนะอันนี้อันแรกเนี่ยคือ restaurant นะครับก็จะเป็นแบบเป็นหมวดของโต๊ะนะครับเป็นหมวดของเก้าอี้นะครับเป็นหมวดของเครื่องครัวนะครับเนี่ยพวกเนี้ยไอ้ไอ้พวกนี้จำเป็นนะเครื่องครัวเนี่ยคือถ้าเราถ้าเราไม่มีเนี่ยพ่อครัวก็จะไม่สามารถทำอาหารได้ bathroom ก็เป็นพวกห้องน้ำอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็มี decoration นะฮะ decoration ก็จะเป็นเหมือนพวกของตกแต่งนะพวกไฟอะไรประมาณเนี้ยนะครับพวกอ่าธรรมชาตินะเนี่ยพุ่มไม้ประดับอะไรประมาณเนี้ยนะครับพวกอ่า art นะครับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็จะอยู่ในหมวดนี้นะครับแล้วก็ construction เนี่ยอันนี้ก็จำเป็นนะ construction เนี่ยก็จะมีนะครับกำแพง นะ มีประตูนะครับ มีหลังคา มีพื้นนะครับ มี Drive Thru นะครับ แล้วก็มีเนี่ยพวกนี้เป็นพวกแบบที่เอาไว้ใช้สร้างอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น special นะ special อันนี้ต้องไปปลดล็อกก่อนนะครับ ปลดล็อกยังไงก็คือใช้เพชรในการซื้อนะ เนี่ยพวก farm pack พวก Japanese pack อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือ more option นะครับ more option เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ paint mode นะ paint mode ผมยังไม่เคยใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังบอกอะไรไม่ได้ แล้วก็มีอันนี้ edit customer spawn point นะครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญหลายๆคนไม่รู้นะ กดปุ๊บ นี่เราจะรู้เลยนะฮะว่าเวลาที่อ่า เอ็น พี ซี มันจะปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ย มันจะปรากฏตัวตรงไหนนะครับ แล้วก็จะเดินไปตรงไหนนะ อย่างของผมเนี่ย อ่ะ เนี่ย เอ็น พี ซี เนี่ยจะปรากฏตัวประมาณเนี้ย แล้วก็ก็จะเดินมาตรงนี้ ตรงที่เขายืนอยู่เนี่ยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เปลี่ยนจุดให้ดูนะ ว่าถ้าเปลี่ยนจุดเดินของ เอ็น พี ซี แล้วเนี่ย เอ็น พี ซี จะไปตรงไหนได้บ้าง อ่ะ โอเค มาที่ more option แล้วก็ edit customer spawn นะครับ spawn เนี่ยจริงๆ อ่ะ ผมจะย้ายมาที่อื่นก็ได้นะ จะย้ายไปตรงอื่นก็ได้นะฮะ อ่ะ นี่ย้ายปุ๊บ อ่ะ ผมจะย้ายมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ เอ็น พี ซี เนี่ยมันเดินเข้าไปข้างในเลย นี่อย่างเงี้ย ปุ๊บ อ่า เวลาจะย้ายนะครับ ก็แค่กดคลิกหนึ่งครั้ง หรือถ้าเป็นโทรศัพท์ก็เอานิ้วแตะนะครับ แล้วก็ move นี่แล้วก็จะย้ายได้นะ อ่ะ ผมลองย้ายให้ เอ็น พี ซี มันมาเกิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันเดินไปตรงนู้น อ่ะ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยว เอ็น พี ซี มันจะมาปรากฏตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเดินเข้าไปนะ อันนี้เป็นการที่แบบว่าเผื่ออนาคตใครสร้างร้านใหญ่ๆ แล้วอยากจะเปลี่ยนที่ที่ให้ เอ็น พี ซี มันเกิดก็สามารถทำได้นะครับ จริงๆเอาไปเกิดหลังร้านยังได้เลยนะฮะ นี่เห็นไหม เอ็น พี ซี มันจะมาเกิดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเดินเข้าไปตรงนู้น อ่า จากตอนแรกที่ เอ็น พี ซี มันจะยืนอยู่แค่ตรงหน้าร้านนะครับ มันก็จะเดินเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโหมดสร้างนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ มันจะเขียนว่า demolish นะฮะ demolish เนี่ยคือเป็นการอ่าเหมือนกับว่าขายร้านทิ้งทั้งร้าน อันนี้ผมยังเล่นถึง day หนึ่งอยู่มันยังขายไม่ได้นะฮะ ก็เนี่ยแหละนะครับ แต่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดูกับอีก map หนึ่งนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของโหมดสร้างนะครับ ต่อมาอันที่สองเลยเป็นรูปกระเป๋าสีส้มๆนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับไอเทมส่วนตัวของเราก็จะมีเพลงนะครับ เพลงเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่เอาไว้เปิดในร้าน ยิ่งเพลงที่เพชรพวกเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยที่มันเป็นเพลงพวกแบบ ยี่สิบ เพชรเนี่ย บางทีมันจะทำให้ดาวของร้านเราขึ้นได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ customer นะครับ ก็ผมเนี่ยได้ทำการซื้อแพ็ค outdoor กับแพ็ค western แล้วมันก็จะมีแบบว่าเป็นลูกค้าที่เป็นหน้าตาประมาณเนี้ยเข้ามากิน ยานพาหนะนะฮะ อันนี้ก็สามารถปลดได้ ถ้ามีเพชรก็มาปลดได้ อย่างของผมเนี่ยมีตัวเนี้ยนะครับ ก็ปลดออกมาแล้วก็เวลาเราจะโหลดก็แค่กด spawn ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนี่รถก็จะออกมาแล้วนะครับ กด E แล้วก็ขับนะฮะนี่ก็จะขับรถได้นะครับ อันสุดท้าย toy toy อันนี้เนี่ยผมไม่รู้คืออะไรนะ ยังไม่เคยลองซื้อเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่อยากจะซื้อหรอก มันมันเปลืองนะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร อันต่อมานะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญเลย อันที่สามที่เป็นรูปอ่าจานชามช้อนส้อมอันนี้นะครับ กดคลิกขึ้นมา นี่นะครับ มันจะเป็นหน้านี้ หน้านี้จะเป็นหน้าตำแหน่งสถานะต่างๆ ของตัวร้านของเรา อันแรก set name set name คือเป็นการตั้งค่าชื่อร้านนะครับ เนี่ยเราพิมพ์ตรงเนี้ยแล้วก็ตั้งชื่อได้เลย อ่ะ ก็กด set ปุ๊บก็จะเป็นการตั้งชื่อร้าน อันที่สองนี่ status status จะเห็นได้ว่ามันจะมีอยู่ สาม ปุ่ม ปุ่มแรกคือปุ่ม Open นะครับ หมายถึงเปิดร้าน อ่านี่ อันนี้เมื่อมีอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ มันบอกว่า หนึ่ง day complete ก็หมายถึงว่าวันนั้นเนี่ยผ่านไปแล้วนะอ่ะผมก็กด process ไปนะครับ อ่า ขึ้นมาพอดีเลยนะฮะ ยกตัวอย่างไปได้นะครับ ไอ้ถ้าไอ้เมื่อกี้ขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับ กด process เขียวๆได้เลย ทีนี้นะครับ Open หมายถึงเปิดร้าน เมื่อกด Open ปุ๊บอ่าทาง เอ็น พี ซี เนี่ยก็จะเดินเข้ามากินที่ร้านอะไรประมาณเนี่ยนะครับแต่ร้านเราตอนนี้ดาวมันยังไม่เยอะนะ เอ็น พี ซี มันจะยังไม่มาทันทีนะครับแต่ถ้าใครร้านแบบสี่ดาวอย่างเงี้ยกดปุ๊บเนี่ย เอ็น พี ซี มันจะปรากฏตัวขึ้นมาทันทีเลยนะครับมันจะแบบเด้งขึ้นมาทันทีเนี่ยเห็นไหมนะครับเนี่ยมันจะรอนานหน่อยนะทีนี้นะครับ status มันจะมีสามอัน Open คือเปิดร้าน Close เนี่ยนะครับก็คือปิดอ่ะผมกด close แล้วเห็นไหมปิดแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือร้านปิดซึ่งของหมวด close สีแดงๆเนี่ยหมายถึงว่าอ่า เอ็น พี ซี เนี่ยจะไม่มากินเพิ่มแล้วนะครับก็จะสุดอยู่แค่ลูกค้าที่มีในร้านเท่านั้นซึ่งลูกค้าที่มีในร้านก็คือสองคนนี้นะครับและทีนี้มันจะมีอันนึงที่เขียนว่า empty empty เนี่ยคือเป็นการปิดแล้วที่แบบว่าไล่ทุกคนออกไปจากร้านเลยนะเนี่ยเห็นไหมลูกค้าหายไปแล้วนะครับคือเป็นการปิดแบบให้ทุกคนออกไปจากร้านเลยไม่ว่าเขาจะกินอยู่เขาจะยังไม่จ่ายตังค์กด empty ปุ๊บก็จะเด้งหายไปทันทีเมนูต่อมาก็ก็คือเมนูนั่นแหละนะครับเมนูอาหารเนี่ยเขาก็จะรู้ได้เลยว่าเรามีเมนูอะไรบ้างนะผมปลดล็อกประมาณหกอันแล้วถ้าจะไปปลดล็อกเพิ่มมาที่รูปโลกตรงนี้นะครับแล้วกดที่คำว่า go อ่าสมมุติผมอยากจะปลดล็อกอ่าร้านอาหารอ่าเมนูเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะครับอย่างเช่น สมมุติอยากจะเปิดเป็นของ United Kingdom ผมก็กดโอเคตรงนี้นะครับเนี่ยกดกดที่รูปเนี่ยพอกดปุ๊บมันจะขึ้น unlock ตรงนี้นะครับผมก็คลิกคำว่า unlock ไปเนี่ยมันก็จะปลดล็อกเมนูแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ปลดละกันโอเคอันนี้ก็จะเป็นเมนูนะกับวิธีปลดล็อกเมนูทีนี้อันข้างล่างเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอัปเกรดนะครับอัปเกรดนะอันนี้สำคัญนะเพราะว่าอ่ามันมันเหมือนกับว่าเป็นอันที่เราจะต้องปลดล็อกที่ผมบอกว่าปลดล็อกปลดล็อกเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละอันเลยนะอันแรกนะครับ Waiter Trays นะฮะอันเนี้ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ปลดล็อกอันนี้นะครับคือตอนแรกอะเวลาที่เราถือจานอาหารไปเสิร์ฟอะตอนแรกเราเล่นเนี่ยมันจะยังไม่มีเชฟไม่มีพ่อครัวเห็นไหมนะครับทีนี้ถ้าปลดล็อกตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับตอนแรกอะเราจะถือจานไปแค่อันเดียวก็คือเราจะเสิร์ฟอาหารได้แค่ทีละจานนะครับแต่ถ้าเราปลดล็อกอันนี้เราจะสามารถถืออาหารได้ทีหนึ่งอ่ะสามอย่างแล้วก็เอาไปเสิร์ฟนะครับก็คือเป็นเหมือนกับถาดที่พนักงานเสิร์ฟเขาใช้ไว้เสิร์ฟนั่นแหละนะครับถ้าถ้าเราไม่ปลดเนี่ยอ่าทั้งพ่ออ่าทั้งเชฟกับไอ้ทั้งอะไรอ่ะทั้งพนักงานเสิร์ฟกับตัวเราเนี่ยเวลาเสิร์ฟก็ต้องถือแค่ทีละจานนะครับอันนี้จำเป็นนะอันนี้จำเป็น tip jar นะฮะก็เป็นโหลที่เอาไว้ใส่ทิปนะครับเมื่อปลดล็อกแล้วนะมันก็จะอ่ามีโหลตัวหนึ่งที่เราจะต้องเอามาตั้งไว้นะครับแล้วเมื่อเราเล่นเนี่ยมันก็จะมีเงินเข้ามาในโหลแต่อยากจะบอกว่าเงินอ่ะมันมันจะไม่ได้เยอะมากนะครับเงินมันจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่าเป็นอ่ามีดีกว่าไม่มี expanded pot นะฮะก็คือเป็นเหมือนกับการขยายพื้นที่ร้านนะครับในเลเวลหนึ่งนะนี่หกร้อยบาทนะครับแล้วก็อันนี้คือ Basic Advertising นะครับ Advertising เนี่ยคือยิ่งเราปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยความ popular เนี่ยดาวมันก็จะเยอะขึ้นถูกไหมแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อดาวเยอะขึ้นเนี่ยนะครับคนที่จะมากินร้านเราหรือ เอ็น พี ซี ที่จะมากินร้านเรามันก็จะแบบเหมือนมาไม่ขาดสายอ่ะบางทีบางทีถามว่าดาวกับพวกเนี่ยพวก food พวก service พวกอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไม่เกี่ยวนะฮะคือยิ่งร้านมีดาวเยอะหรือยิ่งมีคะแนนในพวกนี้เยอะเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย เอ็น พี ซี ที่นั่งอยู่ในโต๊ะจ่ายเงินปุ๊บออกไปเนี่ยตัวใหม่คือมันจะเข้ามาแทรกทันทีนะครับไม่ไม่ต้องรอช่วงนานอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ปลดล็อกได้ก็ดีนะแต่ผมส่วนตัวแล้วผมว่าเอาไว้หลังสุดดีกว่าทีนี้ card payment เนี่ยคืออะไรนะคือถ้าเราไม่ปลดล็อกอันนี้ เอ็น พี ซี เขาจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับซึ่ง เราก็ต้องเดินมาที่โต๊ะเนี่ยเขาคือเขาจะจ่ายเงินไว้บนโต๊ะนะ แล้วเราก็ต้องเหมือนกับอ่าเดินมาเก็บเงินน่ะบนโต๊ะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเราปลดล็อกตัวนี้ card payment นะครับ เอ็น พี ซี บางตัวเนี่ยเขาก็จะจ่ายเป็นแบบระบบ auto คือเราไม่ต้องเดินไปเก็บ เขาจะวางบัตรไว้ที่โต๊ะ แล้วเราก็จะเก็บเงินไปเลยอะไรประมาณนี้เป็นเหมือนกับการเก็บเงินอัตโนกึ่งอัตโนมัติแล้วกันนะครับ คือคือ เอ็น พี ซี ทุกตัวมันมันจะไม่ได้จ่ายเป็น card payment ทั้งหมดก็บางตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็ expanded สอง port ก็คือขยายร้านเพิ่มไปอีกนะครับ advanced advertising นะครับก็คือเป็นโฆษณาเลเวลสองนะครับ แล้วก็ขยายร้านไปอีกเป็นเลเวลสามอ่า ไอ้พวกเนี้ยเราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ ผมแนะนำให้ถ้ามีโอกาสนะให้ปลดล็อกพื้นที่พวกนี้ก่อน อันแรกที่สำคัญคืออันนี้เนี่ยร้อยหนึ่งนะครับ อันแรกสำคัญสุด ไอ้ทิปอันนี้ยังไม่จำเป็นก็ได้นะครับ แต่ว่าอันแรกเนี่ยคืออันนี้ อันที่สองเนี่ยคืออันนี้นะครับ ปลดล็อกพื้นที่ไปเรื่อยจนกว่าร้านจะใหญ่นะครับ แล้วก็อ่า outdoor อันนี้ก็จริงๆมันก็คือการปลดล็อกนั่นแหละนะครับ มันก็จะขยายร้านไปเรื่อยๆนะ food truck อันนี้ก็เป็นการแบบว่าปลดล็อกให้แบบร้านเราจะมีการไปขายที่อื่นได้ที่ไม่ใช่ร้านตรงเนี้ยนะครับ คือเราจะไปขายในเนี่ยไอ้ตรงเหลืองๆไกลๆตรงนู้นเนี่ยนะครับ เราจะไปขายตรงนู้นได้ แล้วก็นะครับ drive thru drive thru ก็คือระบบที่มันจะเป็นไอ้ที่จอดรถอยู่ข้างๆตรงนั้นแล้วแล้วรถเขาจะวนเข้าไปซื้อนะครับ ใครที่อ่าไม่รู้ระบบ drive thru เป็นยังไงวนไปดู อี พี ที่ สาม ได้ ทีนี้เอ้ย อี พี ที่สามไหม อี พี ที่ สี่ ประมาณนั้นนะครับที่ที่เป็น อี พี ชื่อว่าระบบสั่งงานด้วยพลังจิตอะไรนั่นแหละนะครับ ต่อมาเป็น Delivery นะครับ Delivery ก็จะเป็นเหมือนกับระบบส่งอาหารนะ ก็จะได้เงินเพิ่มนะ พวกนี้ได้เงินเพิ่มนะครับ ต่อมาเป็น Second Floor อันนี้สำคัญมากนะครับ เป็นการสร้างชั้นสองนะ ปกติแล้วถ้าเราไม่ปลดล็อกตรงนี้เนี่ย คือถามว่าบันไดอ่ะสร้างได้ไหมได้นะครับ คือบันไดเนี่ยผมเอามาสร้างตอนนี้เลยยังได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ปลดล็อก Second Floor เนี่ย เราจะเอาอะไรไปวางบนชั้นสองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะ เสียเงินประมาณ แปดพัน นะครับ แปดพัน บาทนะ ก็จำเป็นอยู่นะ แล้วก็อันนี้คือ Mega Pod นะครับ Mega Pod คือเป็นการขยายพื้นที่ร้านจนแบบเป็นขั้นสุดแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เสียเงิน หมื่นหกพัน นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆกับการปลดล็อกนะครับ หวังว่าทุกคนจะไม่งงนะฮะ ก็เก็บเงินปลดล็อกกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ผมจะไม่ปลดให้ดูนะ เพราะว่าแบบกว่าจะเก็บเงินบางทีมันนานนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปลดให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน เวลาปลดล็อกนะฮะกด buy ตรงนี้หนึ่งทีปุ๊บ อ่า ก็จะเป็นการปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะฮะ เมนูที่ สี่ ตรงนี้รูปคนนะครับ อันนี้สำคัญนะ รูปคนเนี่ยนะครับ นี่ผมยังไม่มีเชฟยังไม่มีอะไรนะครับ เวลาจะจ้างเชฟหรือจะจ้างอ่าพนักงานเสิร์ฟเนี่ยนะฮะ ก็กดที่บวกได้เลยนะครับ อย่างอันนี้เชฟ เชฟเนี่ยนะฮะนี่ อันแรกเนี่ยจ้าง สองร้อยนะครับ พนักงานเนี่ยจ้าง สองร้อย อันนี้เป็นพนักงานเสิร์ฟอันนี้เป็นเชฟ แล้วก็อันนี้เป็นโอเปอเรเตอร์นะครับ โอเปอเรเตอร์เนี่ยต้องปลดล็อกพวก Delivery ก่อนนะฮะ หรือ Drive Thru นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือเป็นไอ้ระบบส่งอาหารนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็น driver driver คือคนที่จะขับรถไปส่งอาหารให้เรานะครับ Player Manager อันนี้คือเราจะสามารถเพิ่มคนที่จะมาให้ให้เหมือนให้มาเล่นกับร้านเราได้อะไรประมาณเนี้ยทีนี้นะครับอยากจะบอกก่อนว่าอ่าสองอันเนี้ยนะครับเวลาเราจ้างเนี่ยตัวตัวเนี้ยนะครับตัว waiter เนี่ยนะฮะที่เป็นพนักงานเสิร์ฟเนี่ยนะครับเวลาเราจ้างเนี่ยกดหนึ่งทีเนี่ยมันก็จะมาทันทีนี่พนักงานเสิร์ฟเราก็จะมาแล้วนะครับคือเขาจะสามารถ ทำงานได้ทันที แต่ถ้าคุณจ้างเชฟนะผมกดจ้างเชฟให้นะครับ นี่เห็นไหมเชฟเนี่ยบนหัวเขาจะเขียนว่า trainee chef นะครับ คือเราจะต้องทำอาหารให้เขาดูจนกว่าเลเวลศูนย์เนี่ยจะกลายเป็นเลเวลหนึ่งนะฮะ ไม่งั้นตัวเชฟเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับ ก็คือก็คือตอนแรกเนี่ยเรารับลูกค้าเนี่ยเราก็จะต้องเหมือนกับว่าอ่าทำให้อาหารให้เขาดูก่อนนะพอเขาเลเวลหนึ่งแล้วเขาถึงจะสามารถทำเองได้นะฮะเราก็แค่รอให้เขาทำแล้วก็เอาไปเสิร์ฟอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ทีนี้เมื่อเราจ้างพนักงานมาแล้วนะครับ เวลาคลิกที่ตัวพนักงานเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ สาม อันถูกไหมนะครับ อันแรกเนี่ย customize คือเป็นการแบบเหมือนก็เปลี่ยนของแต่งตัวพนักงานอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเนี่ยตั้งชื่อได้นะครับ กดเซตนะเพื่อตั้งชื่อแล้วก็กด save customer นะครับปุ๊บนี่เขาก็จะเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า firework นะฮะ อันนี้เป็นการไล่ออกนะครับ ถ้ากดปุ๊บเนี่ยนะ เนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องการที่จะแบบแบบให้พนักงานคนนี้ออกหรือเปล่านะครับ ถ้าออกก็กด yes นะครับ แล้วก็อันนี้คือ go on break นะครับ สังเกตดูว่าพนักงานเนี่ยมันจะมีหลอดคำว่า happy ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามันเริ่มต่ำลงต่ำลงเนี่ยนะครับ จนมันมีเครื่องหมายตกใจเนี่ยครับ ก็ให้พนักงานไป go on break ได้เลยนะครับ เขาจะได้แบบเหมือนกับว่าไอ้หลอดตรงนี้มันจะได้เพิ่มนะ ก็เวลาให้เขากลับคืนมาทำงานต่อก็กดแล้วก็ return from break แค่นั้นแหละนะฮะ ก็จะกลับมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะเกี่ยวกับการทำงานนะครับ แล้วก็เมนูที่ ห้า นี้นะครับ อันที่เป็นรูปรถเข็นนี่ก็จะเป็นเหมือนกับเอาไว้ซื้อของอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งที่นี่ผมขออธิบายก่อนนะ ของผมเนี่ยนะครับ เงินของผมเนี่ยมันคือมีคนถามว่าเงินเนี่ยสามารถให้เก็บอัตโนมัติได้หรือไม่นะครับ ต้องตอบว่าได้นะครับ นี่นะมันจะมีคำว่าเนี่ย auto collect money เนี่ยนะครับ อันเนี้ยคือปกติแล้วเงินที่จะเก็บอัตโนมัติเนี่ยจะมีแค่ไอตัว card payment นะครับ หรือจ่ายผ่านบัตรเครดิต คือถ้าเป็นเงินเขียวๆที่วางบนโต๊ะเนี่ยเราก็ต้องเดินไปเก็บเองอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเราปลดล็อกอันนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นระบบที่ว่าคือเรายืนเฉยๆเลย เงินมันจะเด้งเข้าตัวเราเองเลยนะครับ ซึ่งก็เสียเงิน สองร้อย Robux ซึ่งทีนี้เดี๋ยวผมจะขอตัดภาพไปที่ร้านใหญ่ของผมก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้สอนอะไรได้ถูกต้อง โอเคนะครับ กลับมาอยู่กับหน้านี้กันก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมได้มีการสร้างร้านใหม่นะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะลบนะครับ ก็กด delete แล้วก็กด yes เพื่อลบได้เลยนะครับ นี่เขาบอกว่า you type your username to confirm อ่ะผมลองใส่ username สิ confirm นะอ่ะก็จะเป็นการลบร้านนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอโหลดร้านหลักเราก่อนนะ เพราะว่าไอ้ร้านสำรองเมื่อกี้เลเวลมันยังไม่เยอะนะครับ มันยังมันยังเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าแบบยังไงยังยังขาดอะไรบางอย่างอยู่นะครับนะอ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เมื่อมาสู่ร้านใหญ่แล้วนะครับ ร้านนี้เนี่ยผมจริงๆผมมีแผนจะสร้างอีกร้านหนึ่งนะ แต่ว่ามามาทำคลิปนี้ให้ทุกๆท่านดูก่อนนะครับ ทีนี้ตรง more option เนี่ยตรงรูปที่เป็นอ่าตรง demolish เนี่ยนะครับ ตรงทุบทำลายเนี่ยนะครับ จริงๆผมจะสามารถขายพื้นที่ทิ้งได้นะครับ เนี่ยมันจะมีหลายแบบเลยนะครับว่ามันจะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยนะครับอ่ามีของมากมายมากน้อยในร้านแค่ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้ร้านผมเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการลบร้านนี้ทิ้งนะครับ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ เคยอัดคลิปไปเป็นความทรงจำไว้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะมาลบร้านให้ดูแล้วก็จะสอนในการปูพื้นนะครับว่าทำยังไงเพราะปูพื้นเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนและยุ่งยากมากๆอ่ะมาที่ Demolish นะฮะแล้วก็นี่มันจะมีคำว่า sell all กับ store all sell all กับ store all เนี่ยแตกต่างคือ sell all เนี่ยคือเป็นการขายทุกอย่างทิ้งนะครับกับ store all เนี่ยเป็นการเหมือนกับเก็บไอ้พวกวัสดุที่อยู่เนี่ยที่อยู่ที่ร้านผมเนี่ยเก็บทุกอย่างเข้าในกระเป๋านะครับแต่ว่าผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไรนะก็เดี๋ยวจะมา sell all แล้วกันกด sell all ปุ๊บกด yes ปั๊บนะครับนี่ร้านเราก็จะหายไปเลยนะครับอันนี้มันจะไม่กลับคืนมาแล้วนะผมขอบอกไว้ก่อนฮะคือขายแล้วขายเลยนะครับแล้วก็นะบางคนอาจจะคิดว่าโอ้โหน่าเสียดายจังเลยนะฮะร้านตั้งใหญ่นะครับผมก็เสียดายนะจริงๆแบบในใจก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่แต่ว่าเออนะครับเพื่อคอนเทนต์นะเราทำได้นะครับร้านเราสร้างตอนไหนก็ได้นะโอเคนี่เห็นไหมว่าจะมีพื้นอยู่นะครับคืออันนี้เป็นพื้นที่ผมปูไว้แล้วนะครับอ่าเมื่อกี้ตอนที่ผมสร้างร้านใหม่อ่ะจะสังเกตดูดีๆว่าอ่าร้านเนี่ยมันก็มีพื้นอยู่แล้วนะครับทีนี้เวลาจะลบเนี่ยก็ให้เข้ามาที่โหมดสร้างนี้นะครับเอาเมาส์หรือเอานิ้วเนี่ยแตะที่พื้นจิ้มเลยนะฮะแล้วมันจะมีคำว่า paint กับ delete นะ paint ก็คือทำสีเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับทำสีนะส่วน delete ก็คือเป็นการลบนี่นะผมก็จะ delete ไปนะครับนี่ delete ให้หมดเลยนะฮะไล่ delete ก่อนนะฮะ delete นี่ delete นะครับ delete ไปเลยนะฮะซึ่งพื้นเนี่ยผมทำไว้หลายส่วนนะเนี่ยก็เลยต้องลบเยอะหน่อยนะครับโอเคนะครับเมื่อลบพื้นเสร็จแล้วนะฮะเวลาที่เราจะสร้างพื้นเนี่ยนะครับก็ให้มาที่คำว่า construction แล้วมันจะมีคำว่า flooring นะครับอ่าเวลาที่เราเข้ามาในโหมดปูพื้นเนี่ยนะครับโหมดปูพื้นเนี่ยมันจะมีอยู่สองอันถ้าสังเกตข้างล่างมันจะมีคำว่า automatic กับ manual นะครับ automatic คืออะไร automatic คือเนี่ยเห็นพื้นโล่งๆใช่ไหมผมจิ้มทีเดียวนะดูนะผมเลือกพื้นมาแล้วนะผมจิ้มหนึ่งทีเนี่ยมันจะเป็นการวางพื้นทั้งหมดนะครับเป็นการวางพื้นแบบคือพื้นที่ไหนที่มันเป็นโล่งๆอ่ะมันจะวางทับไปเลยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยเวลาสร้างร้านแล้วจะปูพื้นใหม่เดี๋ยวบางทีเอ้าเวลากดเนี่ยมันมันจะขึ้นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะกดขึ้นแบบนี้นะครับมันจะบอกว่า floor cannot overlap นะครับอ่ามันจะไม่สามารถวางซ้อนกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลบอันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับซึ่งอันนี้ผมแนะนำนะถ้าสมมุติคุณจะปูพื้นนะครับสมมุติอ่ะผมจะสร้างสร้างอะไรบางอย่างอ่ะเดี๋ยวขอสร้างอะไรเพิ่มหน่อยแล้วกันนะฮะอ่ะสร้างปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะสมมุติอันนี้คือร้านของผมอ่าอันนี้คือร้านนะครับทีนี้เวลาปูพื้นเนี่ยผมอยากจะให้ปูแบบนี้คือทำไปทีละส่วนนะครับอ่ะสมมุติผมอยากจะให้ร้านเนี่ยเป็นไม้นะครับกดที่ไม้อ่าจากนั้นให้ผมมาอ่าคลิกที่คำว่า manual ตรงนี้คลิกหนึ่งทีนี่มันจะเปลี่ยนจาก auto เป็น manual เนี่ยตอนแรกเป็น auto เห็นไหมกดหนึ่งทีจะเป็น manual นะครับจากนั้นเราก็ลากเส้นเองเลยนะวิธีลากลากไงนะครับให้มาจิ้มตามมุมนี้อย่างนี้คลิกหนึ่งครั้งนะครับนี่แล้วก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคลิกค้างนะจิ้มหนึ่งครั้งแล้วก็ลากมือมาได้เลยนะครับแล้วก็สมมุติผมอยากจะให้มันสุดตรงนี้ผมคลิกหนึ่งครั้งอ่าทีนี้คลิกหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บอยากจะให้มาสุดตรงนี้นะครับก็คลิกหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งแล้วก็ให้มันมาบรรจบกันเป็นสี่เหลี่ยมปุ๊บอย่างนี้นะครับนี่เป็นไงนะฮะก็จะได้และพื้นร้านของเรานะครับแต่เห็นว่าเห็นไหมว่าตรงอื่นเนี่ยมันมันจะยังไม่เป็นสีอื่นๆนะมันยังมันยังไม่มีพื้นอยู่นะครับวิธีวางถามว่าเป็น auto ได้ไหมนี่ auto ไม่ได้นะครับเพราะมันมีพื้นอื่นอยู่เห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาวางแบบ manual เท่านั้นอ่าวิธีวางแบบ manual นะครับก็ง่ายๆนะก็สมมุติอยากจะเอาขอบรอบนอกเนี่ยเป็นพื้นแบบอื่นนะครับอ่ะผมเอาอันแรกก่อนเลยนะอันนี้นี่วางแบบนี้นะฮะวางไปเลยนะครับ วางไปเลย อ่า นี่นะครับเนี่ยเป็นไง ได้แล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ อันนี้ก็ทำแค่นี้นะครับนี่ อ่า แล้วก็ไปให้สุดตรงนู้น จิ้มนะฮะ สุดฝั่งนี้ จิ้ม ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อ้อมตรงกำแพงมา ตรงนี้ แล้วก็มาบรรจบ นี่นะครับ ก็จะเป็นการปูพื้นนะฮะ คือแนะนำให้มาที่โหมด manual จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าโหมด auto บางทีมันกดทีเดียวแล้วมันก็จะไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็ให้มาที่ manual แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปูพื้นแบบคร่าวๆ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมได้มีการสอนนะวิธีการปลดล็อกชั้นสองอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือมันต้องมีเงินก่อนนะชั้นสองถึงจะปลดล็อกได้นี่ทีนี้ถ้าปลดล็อกชั้นสองแล้วมันก็จะสามารถสร้างชั้นสองได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปอย่างเมื่อกี้คือปลดล็อกพื้นที่ร้านก็นั่นแหละนะครับ ตอนแรกมันจะเห็นไหมมันจะเป็นเล็กๆแบบร้านนั่นนะครับ เนี่ยของผมปลดล็อกจนมันแบบข้างๆข้างหลังข้างหน้าอะไรเงี้ยมันจนมันใหญ่จนมันเป็นเมกะพอตแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเทียบกับข้างๆเนี่ยนะครับคือมีเงินก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนั่นแหละทีนี้มีคนถามเข้ามาว่าระบบที่มีไม้กั้นเนี่ยทำยังไงนะครับระบบที่มีไม้กั้นต้องไปปลดล็อกไดทูก่อนนะอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะครับให้ไปปลดล็อกก่อนไดทูรู้สึกจะเสียเงิน สามพัน มั้งทีนี้ไอ้ระบบไดทูเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะครับคุณต้องมาในโหมดสร้างแล้วมาที่คำว่าไดทูตรงนี้มันอยู่ใน construction ไดทูเนี่ยนะครับเวลาสร้างอันนี้เลือกตามใจชอบได้เลยนะสมมติผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับไดทูเนี่ยระบบที่สำคัญของมันคือมันจะต้องมีหน้าต่างอยู่สองฝั่งต้องดูด้วยนะหน้าต่างอันไหนหันเข้าหันออกนะอย่างของผมเนี่ยมันจะมีไอ้เหมือนเป็นหลังคาเล็กๆอยู่เนี่ยอันนี้หันออกก็เอามาวางไว้นะครับสำคัญเลยนะไดทูเนี่ยผมเคยลองวางตรงนี้แล้วนะครับมันไม่ได้มันจะต้องวางเป็นซ้ายขวาฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เท่านั้นแต่ว่าเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงริมขอบเนี่ยวางได้หมดเลยอ่ะผมวางตรงนี้แล้วกันอ่าวางตรงนี้นะครับอีกแล้วก็ไปไว้ที่หนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะอ่าวางนะครับนี่เป็นไงมันก็จะมีสองฝั่งนะครับย้ำต้องสร้างสองฝั่งเท่านั้นไอตอนผมทำร้านไก่ทอด เอ เอฟ เค อ่ะผมดันไปเอาไดทูมาไว้ตรงเนี้ยนะครับซึ่งระบบมันไม่นับมันจะต้องเป็นการวางซ้ายขวาแบบนี้เท่านั้นนะครับมันถึงจะนับแล้วทีนี้นะครับนอกจากไอ้หน้าต่างสองอันนี้แล้วนะครับคือถามว่าใช้ wall แบบนี้สร้างได้ไหมนะครับต้องตอบว่าไม่ได้นะครับต้องมาในโหมด Drive Thru เท่านั้นนะครับทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคืออันนี้นะครับ Delivery Station Delivery Station เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ให้เขารับระบบนะครับให้เขาเหมือนกับรับไอ้ไอ้ตัว Drive Thru กับ Delivery นะครับคือมีโต๊ะเดียวก็พอนะมันจะได้ทั้งสองระบบเลยนะครับซึ่งอันนี้อยากจะบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับว่าอย่าเอาไอ้โต๊ะเนี่ยไปวางชิดขอบกำแพงเด็ดขาดนะครับชิดขอบกำแพงยังไงนะฮะชิดขอบกำแพงแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยชิดแบบชิดแบบวางไว้อย่างเงี้ยนะครับอย่าเอาไปวางแบบนี้นะเนี่ยอย่าให้มันอย่าให้พื้นที่ทางด้านซ้ายเนี่ยมีกำแพงมามากั้นไว้นะครับด้านขวาเนี่ยมีกำแพงกั้นได้นะเนี่ยคือเราจะเอากำแพงมากั้นด้านขวาแบบนี้ได้นะครับเนี่ยเนี่ยกั้นแบบนี้ได้แต่ด้านซ้ายห้ามนะครับถามว่าทำไมนะฮะเพราะว่าเวลาที่ เอ็น พี ซี ที่เป็นตัว Delivery กับ Operator มันจะมารับของอ่ะมันจะไม่เดินมาตรงๆแบบนี้มันจะชอบเดินมาอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับจะสังเกตได้เลยว่า Delivery ที่ผมทำเนี่ยหลังๆมาผมจะต้องชอบทำให้แบบว่าตรงนี้มีพื้นที่ว่างนะย้ำเลยนะอันนี้ย้ำเลยนะถ้าจะสร้างระบบ Drive Thru กับ Delivery นะครับเนี่ยถ้าทำแบบเนี้ยได้กำแพงแบบเนี้ยได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าทำกำแพงแบบนี้ เนี่ยที่ว่าฝั่งโทรศัพท์เนี่ยเอาเข้ามาอยู่ชิดกำแพงเนี่ยไม่ได้นะครับก็คือให้มันมีพื้นที่เหลืออย่างน้อยก็หนึ่งบล็อกก็ยังดีแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยสองบล็อกแบบนี้จะดีมากนะครับเนี่ยในการทำระบบ Drive Thru นะครับและเมื่อทำระบบ Drive Thru เสร็จปุ๊บมันจะมีไอ้นี่เพิ่มเข้ามานะคือถ้าใครยังไม่ปลดล็อก Drive Thru อ่ะมันจะไม่มีหนึ่งเลยคือไม้กั้นกับสองเลยคือถนนตรงนี้นะครับจะไม่มีอ่าทีนี้ผมก็แค่เปิดระบบ Drive Thru อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเปิดก่อนนะฮะนี่นะครับเวลาเปิดระบบ Drive Thru ก็ง่ายๆนะกดเปิดร้านแล้วก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แต่ว่าเวลาเรากด Open เนี่ยนะครับ Open ร้านตรงเนี้ยนะครับตัว Drive Thru มันจะยังไม่ติดทันทีนะคือต้องต้องมากดเหมือนมามากดตรงนี้ให้มันเปิดขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับแล้ว Drive Thru มันจะขับมาตรงนี้นะครับแล้ว Operator เนี่ยเขาจะจัดการรับออเดอร์อะไรเองนะแล้วก็มีการทำอาหารมีการทำอะไรนะครับเขาก็จะเดินเอาไปส่งของให้เองนะอันนี้คือการทำระบบ Drive Thru แล้วกันนะครับอ่ะลบขอเอาคนออกจากร้านไปก่อนแล้วก็มีอะไรอีกที่ต้องสอนก็ก็จะมีประมาณนี้นะคือเกมน่ะสร้างชั้นสองได้นะครับแต่ว่าผมเคยเห็นคนที่เขาสร้างบันไดเพื่อที่จะขึ้นไปชั้นสามจริงๆเกมนี้มันสร้างได้แค่สองชั้นนะครับคือเราทำยังไงก็แล้วแต่นะครับมันก็มีแค่สองชั้นให้นั่นแหละเราไม่สามารถสร้างชั้นสามได้นะครับแต่ว่าไอ้ชั้นสองเนี่ยหลังคาจะสามารถทำได้เนี่ยเห็นไกลๆตรงนู้นไหมนะครับเนี่ยเขาทำสองชั้นแล้วก็มีหลังคานะคือหลังคาที่เป็นแบบเป็นทรงเนี่ยสามารถทำได้นะครับแล้วก็อืม มีอะไรที่ต้องสอนอีกนะฮะมีมีเรื่องอะไรปลดล็อกไหมนะครับนี่มันจะมีตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าแพ็คที่เป็นรูปมงกุฎอันนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเนี่ยเห็นไหมที่มันเขียนว่าฟาร์ม outdoor Japan อะไรประมาณนี้นะครับไอ้พวกนี้คือแพ็คเสริมนะครับซึ่งแพ็คเสริมเนี่ยมันก็จะมีพวกชุดเก้าอี้อย่างเช่น Japan เนี่ยก็จะมีชุดแบบอุปกรณ์ที่เป็นของแบบสไตล์ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เราสามารถ teleport ไปบ้านได้นี่นี่ teleport home แต่ว่าบ้านก็ไม่มีอะไรนะเข้าไปก็เป็นโล่งๆนะแล้วก็ตรงรูปเฟืองตั้งค่าข้างล่างนี้นะฮะก็เราจะสามารถ teleport ไปร้านคนอื่นได้เนี่ยจิ้มไปเนี่ยแล้วก็มันก็จะไปโผล่ร้านคนอื่นได้เลยนะฮะเนี่ยจิ้มไปเลยนะครับเนี่ย คือเราไม่ต้องเดินไปนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนบางคนอาจจะแบบเดินไปแบบว่าเห็นร้านไกลอยากจะไปชมหน่อยเดินไปนะจริงเรากด teleport เอาได้นะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินไปนะครับโอ้โหนี่สวยมากเลยนะฮะ เออสวยๆนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ teleport กลับมาที่ ร้านของเรานะฮะนี่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วกันนะฮะเกี่ยวกับการเล่นเกมก็คือผมไม่รู้จะสอนอะไรอันนี้คือทุกอย่างที่ควรจะรู้แล้วนะครับเรื่องการสอนสร้างร้านอะไรเนี่ยก็ ขอให้เป็นไอเดียของแต่ละคนแล้วกันนะครับไม่ไม่ไม่บังคับกันเนาะเออแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมุติเปิดร้านใหญ่แบบใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับแล้ว เราสร้างเครื่องครัวแค่แบบว่ายังไงสมมุติผมเปิดร้านใหญ่เลยแบบให้มีโต๊ะประมาณสิบห้าโต๊ะยี่สิบโต๊ะแต่แบบว่าเครื่องครัวเนี่ยผมวางแบบ เตาชิ้นหนึ่ง กระทะชิ้นหนึ่ง คือสมมุติเนี่ยผมซื้อเนี่ยวางอย่างละชิ้นเนี่ยนะครับ คือมันจะทำให้ ตัวเชฟของเราเนี่ยเครียดนะ คือไอตัวช่อง happiness มันจะลดไปเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นแล้ว อ่า เวลาสร้างร้านใหญ่ๆเนี่ย ควรจะมีเครื่องครัวให้เชฟเนี่ยเพียงพอด้วยนะครับ ไม่ใช่สร้างอย่างละอัน อย่างตอนผมสร้างร้านใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ไอไอไอเตาไอตรงเนี้ยเนี่ยไอไอ ที่เป็นเตาอย่างเงี้ย ผมสร้างไว้ประมาณสามอันอย่างนี้เลยนะ เพื่อที่จะให้เขาใช้ได้พอนะครับ แล้วก็ไอตัวที่เป็นเชลฟ์ที่เอาไว้หั่นไหนวะ นี่เนี่ยอันนี้นะครับ อันนี้บางคนคิดว่าเฮ้ยมันมันคือโต๊ะประดับตกแต่งหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะครับ จริงๆตรงเนี้ยเป็นตรงที่เขาเอาไว้หั่น แต่ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ว่างๆเนี่ยคืออันนี้นะครับ คืออันที่มันไม่มีไม่มีอะไรเลยเป็นสีขาวๆล้วนอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยตั้งได้นะครับ แต่อันเนี้ยเป็นที่ที่เชฟเขาจะเอาไว้หั่นนะ หั่นของหั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมาหั่นตรงเนี้ยนะครับ หรือแบบ พวกเอาซอสเอาอะไรมาเทมาหมักมา มันม้วนมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคคร่าวๆแล้วกันเนาะ แล้วก็อืมมีสิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบก็คือของแปะกำแพง ของแปะกำแพงคือยังไงนะฮะ ขอเอาอะไรแปะก่อน อ่ะ ของแปะกำแพงคือไอ้พวกนี้นะครับ ไอ้พวกที่เป็น อยู่ในเนี่ยอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ย อะไรก็ตามที่มันใช้แปะกำแพงเนี่ยอย่างเงี้ย อะไรก็ตามที่มันเนี่ยต้องเป็นต้องแปะกำแพงนะครับ เราจะไม่สามารถเพิ่มได้เกินสองร้อยชิ้น อันนี้บอกไว้ก่อน นะ ไอ้ที่แปะกำแพงเนี่ยเพิ่มได้ไม่เกินสองร้อยชิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็สำหรับนะครับใครที่นะครับชอบคลิปนี้นะแล้วคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ คือก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะในการสอนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็แบบไม่งงนะที่ผมสอนไปนะครับ เป็นคร่าวๆแล้วเรื่องไอเดียการสร้างร้านพี่ร้านสไตล์นี้สร้างไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันอยู่ที่ไอเดียของแต่ละคนเลยนะครับ อย่างผมเนี่ย สร้างแบบเหมือนคนอื่นได้ไหมก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าแบบมันเหมือนกับความคิดใครความคิดมันไอเดียใครไอเดียมันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีคร่าวๆแล้วกันสำหรับการสอนวันนี้นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง POLY X กันด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาสร้างอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ เพราะว่าตอนนี้ขายร้านไปแล้วนะครับ ขายร้านเมื่อกี้ไปแล้วคาเฟ่มินิมอลของเราหายไปแล้วนะฮะ เหลือเป็นพื้นที่โล่งๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำร้านสไตล์ไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยกับช่อง POLY X นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ